ปรบมือให้สองคนเรานะครับทั้งเป็นสองคนครับบ้าพอๆกันนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟครับมาช่วยคุณครูสัญญาสอนทุกวันเลยนะครับหลังจากว่างานผมพี่ก๊อฟนะครับมือทำเป็ดครับตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยแล้วครับมาช่วยโรงเรียนคลองหนองใหญ่ครับอันนี้พี่โพครับตั้งตรงจิตมาช่วยโรงเรียนคลองหนองใหญ่ศิษย์เก่าทั้งนั้นเลยครับอันนี้พี่กรณ์ครับพี่กรณ์อันนี้น้อง น้องครีมครับมือทำเป็ดมือทำบนคลองหนองใหญ่ครับมือโปรครับ ไอ้คนสุดท้ายก็หนีไปแล้วครับรุ่นพี่ครับ พี่แม็กครับทอมบอลครับ แล้วก็ฝากผลงานเพลงสุดท้ายจากหัวใจลูกทุ่งคลองหนองใหญ่ครับ คุณครูสาธิตทองสมเปิดวงให้แล้วก็ปิดวงให้พบกับนักแสดงของเราห้าสิบกว่าชีวิตครับผลงานเพลงทุยเพื่อนรักครับ
เอ้ยช่วยดูเจ้าเหงา วันทั้งวันดูเศร้า ไป ฟังและยาข้าเตรียมให้ไว้ ไม่สนใจแต่ต้องเลย ไอ้จุยก็เหมือนข้านี้ปีทั้งปีข้าเก่าอย่างเคยรวงที่นาไม่ยอมเปิดเผยเขาดีมือไม่กลับบ้านนา ได้ข่าวไปเรียนเป็นช่างเสริมสวยไปพบแฟนด้วยอยู่ในเมืองฟ้า เที่ยวจนน้ำตามข้ามตามมา ลืมบ้านนาหมดแล้วหรือรวง ไอ้นาข้าคอยแต่ฝน ดังเราทุกคนเฝ้าคอยถูกลวงช่วยเอ้ยช่วยไปเถิดเมืองหลวงไปตามน้องลวงให้กลับบ้านนา ครับก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับลูกทุ่งของหนองใหญ่นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณท่านพระเทพสุธีนะครับที่ให้เมตตาให้กับวงลูกทุ่งของหนองใหญ่นะครับได้มีโอกาสได้มาแสดงในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ มือมิกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้ขอบคุณน้ามูลนะครับแล้วก็ทีมงานแม่ครัวนะครับที่ทำกับข้าวอร่อยๆให้พวกเราครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะครับ
ทุยเอ้ยทุยเจ้าเอา วันทั้งวันดูเศร้า ไป ฟังและยาคาเตรียมให้ไว้ ไม่สนใจจะไหนต้อง ทุยเอ้ยทุยก็เหมือนข้านี้ปีทั้งปีข้าเท่าอย่างเคยดวงนี้นาไม่ยอมเปิดเผยเขาจึงเลยไม่กลับบ้านนา ได้ข่าวไปเรียนเป็นช่างเสริมสวยไปพบแฟนด้วยอยู่ในเมืองฟ้า เที่ยวเต้นรำตามกลับตามบาร์เจอบางนาหมดแล้วหรือดวงนาเอ้ยนาข้าคอยแต่ฝน แล้วเราทุกคนเฝ้าคอยคู่ควงทุยเอ้ยทุยไปเถิดเมืองหลวงไปตามน้องดวงให้กลับบ้าน ครับขอได้ความขอบคุณจากลูกทุ่งของหนองใหญ่นะครับพบกันใหม่นะครับงานประจำปีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ โอกาสหน้าพบกับทีมลูกทุ่งคลองหนองใหญ่ต่อนะครับ ห้าสิบกว่าชีวิตมอบให้นะครับ